เป็นแค่คนรับใช้ในจวนเขาจะเอาคืนเจ้านายที่คิวตัวเองแล้วโยนลงสระบัวได้ยังไง นางทำได้ยังไงก็ไปติดตามอ่านกันต่อได้ในบึงนิลของล้านวลีร่ายเลยค่ะ เรื่องมาเริ่มมาจากที่นางเอกเป็นคนใช้เขานี่แหละ คนใช้ที่รู้ทุกเรื่องแต่ไม่พูดถึงอย่างนั้นเจ้านายมันก็ไม่เชื่อหรอกว่าเราจะไม่พูด มันก็คิวเราแล้วโยนลงสระบัว แต่สระบัวนั่นดันมีอาถรรพ์นะสิ นางเอกของเรานะคะ ที่ลงไปสระบัวเลยฟื้นขึ้นมาใหม่ในช่วงเวลาก่อนที่จะโดนคิว ทีนี้แหละก็ได้เวลาพลิกเกม รอบนี้ใครมาจะให้ตัวเองโดนโยนลงสระบัวล่ะ นางเอกเลยจิกหัวใช้ทุกคนเลยที่ใช้เป็นหมากช่วยเหลือตัวเองได้ และหมากเด็ดสำคัญในมือนางเอกก็คือพระเอกของเรานั่นเองค่ะ แต่คุณพี่เขาก็ไม่ได้ยอมให้นางเอกใช้เป็นหมากฟรีๆหรอกนะ อยู่ไปอยู่มานางเอกก็จ่ายอะไรให้พระเอกไปเยอะนะ บอกตรงค่าตัวพระเอกที่นางเอกจ่ายไปเนี่ย มีแต่เรื่องให้เจ็บใจทั้งนั้น แต่เจ็บใจยังไงก็ต้องกัดฟันไปต่อค่ะ เพราะคนมันฟื้นขึ้นมาแล้วเนาะ ใครมันจะยอมโดนคิวอีกรอบกันล่ะ แล้วมาร่วมติดตามชะตากรรมของนางเอกในชีวิตใหม่อีกรอบได้ในบึงนิลของล้านวลีร่ายบน Readawrite เด็กดีธัญวลัยและ meb จ้า